ฮะ จะเนื้อหรือหมู
ทีมงานมัจฉาลำพึง วันนี้เราจะ
นี่จะหมูแหละ
ปัก แขวนเบ็ดปลาไหลกัน
ใส่เบ็ดมันไปแผนไว้เห็นอย่างเดียวเนี่ย
เอาขสิบมัดหรือ
แผนมันดีสูงดิ
ใส่บางเงี้ยด้วยเงี้ยอย่างนี้เงี้ยหมู
ครับอันนี้หมูครับหมู หมักย่างดี
มักอย่างไง
บอกว่ามักก็มักรถยัง สออย่างเดียวเนี่ย
คาราบาวเด้
โอ้เบ็ด คาราบาวอยู่ในกระเป๋าโอกอะ
นี่ที่จริงเขาเอาอันนี้มันนี่
ไข่นี่บ่ มันกินดีกว่ากัน
อันนี้
บ่ได้ใส่ไข่เนาะก็สิข้าวกว่านี้ก็สิกิน ใส่เดือนบ่กินเลยใส่เดือนกินดีบ่
สี่เดือนมันหายากครับ
หายากดิ
ขี้ข้านก้นครับ อันนี้หมูร้อยตู้ก๋วยเตี๋ยวมา
โอ้ร้อนเลยนะ
อีกเบ็ดกี่อันวะพอไหม
น้ำเปียงเนี่ยกากจากลงนะ
พอแล้ว
มีใส่เบิดปะนั่นหรือ
พอแล้วเดี๋ยวค่อย แค่นี้ก็ได้
อ่ะ
เนื่องจากปลาไหลมันชุกชุ่ม
ถ้ามันได้ทุกตัวนะทุกหลังนะ
เนื่องจากเหยื่อเขาดีแล้วก็ปลาไหลชุกชุ่ม
เอา
บ่เน้นปริมาณเบ็ด เหลือเราคุยไปก่อน
อันนี้มันต้องไปใกล้กับเขาหมดด้วยนะ
โอ้แก่ข้าวอันนี้แนวแก่ข้าววะใส่อาหารสลากมาเบิ่งก่อนนะ
พอแล้ว
ยี่ห้ออิหยัง โอ้สร้างท่อง
สั่งพอ
30
นี่แหละ
ใช้มาสองอย่างเนี่ย
ตัวที่เด็ดเลย
คั
สูงเดี๋ยวพ่อ
น
เดี๋ยว แก้ร่องคอก่อน
โอ้ คันขาดอันนี้ คือว่านี่ เบิดเลยมันเถอะ
เดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อน
ก็ไปหมดเลย
ปลาไหลเหยื่อหมู เอาสต็อปจำนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนใส่กันเลย
มาแล้วเราใส่
เอ้ย สภาพ ไม้ ให้ดูไหนวิธีเกี่ยว หันมาดูดิ อ๋อเกี่ยวจังสี่
แท็กซี่ครับ
หย่อนลงไปเลย เอามันจิบลากไปเลยมัดไว้
มัดไปครับ
อ๋อ ถ้ามีตัวนี้ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
อะไรไม่เหลือ
หมูไม่เหลือ
มีแค่นี้เองน้ำอ่ะ
ไหน
เนี่ย
มีอีก
ไหน
เยอะแยะเป็นน้ำท่วม
ใส่เสร็จแล้วเรียบร้อย หลังแรกแหกมัน
ไม่ลืมสวดเลย
ดิดนิ้วเหรอสูตรดิดนิ้วใส่น้ำตับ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 นะบ่
ใส่เบ็ดเขาพอกำนี่
โอเคเรียบร้อย ไปเราไปกันต่อ
มันหมดแล้วน้ำมันเที่ยว
นู่นน้ำตรงนู้นนี่
ไป
ไปหาน้ำ
โอ้พากันมาลุยป่าลุยดงอยู่ดีตัวนี่แม่
สุดยอดงา
ข้างล่างนี่ก็น่าจะมีน้ำนะอก ไม่แหวกดูอ่ะ
นี่หรอก
โอ้
สุดเลยอ่ะ
หนาแคบแคบป่ะ
รถยางเดียว
โอ้ เป็นปลาผักบุ้งดีนะ
ไหนน้ำมึง
เฮ้ย
น้ำมันเข้าบุ๊กกูวะ มึง ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะ
จำมันได้เด้อใส่หมุงใดมันใส่แล้วหลงเด้
ไม่หลง
เออ น่าจะมีตัวไหม แบบนี้ มีรูปะ
ไม่เหลือตายลองดู
โอเคลองดู
ไม่ต้องโดดไปทางนี้นะ นู่นนู่นนู่นวิ่งหาวิ่งมาตรงนู้นเนี่ย
หมายเราก็แหวกอย่าแหวกใหญ่นะครับแหวกรูเล็กๆ พอหย่อนเหยื่อลงไปได้นั่นก็มัดไว้
นี่ เป็นภารกิจล่าปลาไหล เอาไปล่านะครับ
โอ้ยอย่าว่าลาบเลยเว้ย เป็นท้องทุ่ง ทุ่งหน้าเก่าบอกง่ายซะ
แม่นบ่แม่นตัวหนึ่งคันแท้เนาะ
เออนี่แหละคักปวดอันนี้นะ
เพราะว่าปลาไหลแถวนี้ แรงเยอะ
เบ็ดยังเกาะ
เก็บกามาครับนี่ครับกามา
กามากัตสึ เงียกับเงียหมูเนาะใส่ฟักให้เบิ่งก่อนนะมันเป็นยังไง
นี่ครับ
เกี่ยวเงีย
วิธีการเกี่ยวเหยื่อ
หุ่มเบ็ดให้ดีวันเถอะ
เอาให้มันโผล่มาหน่อยแล้วเราก็ม้วนดีๆอย่าให้ปลามันรู้ว่ามีเบ็ด
อ๋อ หย่อนลงไปแล้ว มีประมาณ มีจากหลังนี่คิดว่านี่ ใส่เบิ่งดูหลายเติบไปแน่นอนเนาะ
มันจะ โอ้เหลือเฟือครับสักนี่
เอาสี่ซะเฮา ถ้าเบิ่งบัตร
20 30หลัง
สิใส่จนหมดพุ่นแล้วว่าถ้าเบิ่งบัตรยามเนาะบัตรยามเที่ยเดียวเลยบัดเนี้ย
โอเค
กันสิไทยให้เบิ่งสู่หลังสู่หลังนี่มันก็บ่ทันได้กินดอกตอนเนี้ยเฮาให้เบิ่งวิธีใส่ไปก่อนเอาแล้วมีปัญหาแล้วบัดนี้หลังจากที่เฮาเบิ่งมาหลายหลังแล้ว หลังนี้ก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นแล้ว ญาติเสียกดึดๆดึดๆอยู่ เอาค่อยๆเด้อมันสิขาด
โอ้สูมันสู สู
ส่งสิตัวใหญ่ว่าตัวเนี้ยโอ้
ลงน้ำมันไป
เอา
หอดใส่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เห็นเสียกวะ
เห็น
ทำไปอีก ใส่เบิ่งดูมันเป็นตัวจังใด เงาๆวะ
โอ้
เสียกมันยาวติ
มันยาวเสียกมันยาวตัวมันใหญ่ ต้องจัดการกับมัน
เอา
อยู่หม่องใด
เออมาแล้วโอ้หยาดเสียกจึงจักจึงจักเลยวะ เห็นเชือกว่าเท่า
ล่ะ เอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ใส่บุล่ะ
เดี๋ยวเศร้าหาเชือกก่อน
ต้นขั้วมันอยู่หม่องใดวะ
นี่ละชื่อนี่ละ
นี่แหละมาแล้วครับ
ใส่
โอ้มันลากเขาหั่ง
เขาหู้ติ
แม่นแท้ของแท้เลยพี่น้องครับ งูบักไง
อย่าดึงมันเคียงได้ค่อยๆดึงญาติสู่กัน
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอ้นี่
อยู่เทิงๆพี่บ่
ถึกแล้วถึกแล้ว
ถึกตัวบ่
โอ้ไงครับพี่น้องครับตัวนี้ครับไงครับ
มันมีข้อบ่กำข้อมลากมา เอา ว่าจะพากวะ เห็นตัวแล้วบัดเนี่ย
นี่แหละครับของแท้ เอียนบ้านเฮา
ได้มาแล้วหนึ่งตัว หลังจากโอ้คือเกี่ยวค่ะเกี่ยวเนี่ยแต่ว่า เอา
โอ้ คุณนะคุณนะ
เอา นายเปรียบเขาอ่ะ เอายาวเอาก้อนเอายาวเอาก้อน โอ้คักคักคักว่ามัน ห่วย ปัดตัว สำเร็จแล้วครับภารกิจละเอียนได้แล้ว1ตัว
นี่นะครับ ของแท้เลย
เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานหลังต่อไปครับวันนี้ครับ
มาหลังที่สองก็เอาอีกแล้ว
โอเค
บาทนี้
เข้าไปเลิกได้ปะ
โอ้ยลงหูเลยพี่น้องเลย
เขาหู้เลยโอ้มันใส่กับหู้มันคักๆเนาะ
คุณนะ
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เสร็จแล้ว
ขุดติ
โอ้
นำไปนำไป
มาแล้วมาแล้วมา
อ้าวนั่นแล้วตัวที่สอง มาแล้วสองตัวคู่กันเลยพี่น้อง
ใส่กำลังดีกำลังพัด
ใส่งามๆเลยโอ้ตัวนี้ขาวจั่วเลยเอาถือสองตัวเลย เบยสำเร็จสำเร็จ มาแล้วครับครับเดี๋ยวเบิ่งอันต่อไป
โอเค ต่อมาสาย
ตึงเปี้ยเลย ลองกระตุกกระตุกดู ให้ป้อมมันลื้อเลยนะ
เออ
ดูครับว่าตัวนี้จะได้ตัวไหมหลังจากตัวเมื่อกี้นี่หลุดไป มือฉมัง กำลังเย่ออยู่ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า สายมันยาวมากครับมันกินไปลึก เจอไหม โอ้มาไกลเลย
น่าจะหลุดนะพี่เนี่ย
ฮะ อยู่ไหม เจอเชือกปะ อยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
นั่นไงนั่นไงใช่ปะ
ใช่นี่ไง
เห็นตัวมันอยู่น่ะ
ใหญ่ด้วย
นั่นไงนั่นไงเออนั่นแหละ ตัวใหญ่ด้วย โอ้น่ะไปข้างหลังนู่นน่ะ ดึงมันมาข้างหน้าออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ ออกมา ปลดเชือกเลยเจอตัวแล้ว ตรงไปรูไหนอีกอะ โชว์หุ่นน้อย โชว์หุ่นหน่อยสิ
นี่ลุกเนี่ย
ลึกเหรอ ลึกไหม
กินไม่ลึก นะอันนี้
อ๋อ โอเค นี่นะครับ
ตัวใหญ่นะดูตัวต่อไป
เป็นยังไงป้อมหลังนี่
โอ้คือจีเกิดเรื่องแล้วล่ะ
มีปัญหาว่าสายตึงเปี้ยเลยกันแม่นวะ
ปัญหาแล้วเนี่ย
เอาละครับหลังจาก
มีการสู่เกิดขึ้นแล้ว
ที่เรา
ไปไง
เว้นพักเว้นช่วงไว้มายามเบิ่งไหม สายตึงเปี้ยเลย
หลายร้อย
เฮ้ยอกตรงนี้เปล่าที่มันหลุดอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้แหละ
อ๋อ สายไปทางไหนป้อม โอ้เขาป่าเขาดงไปแล้ว
นี่ปลาของปลา
เปิดเลย
ปลาของหู
อ้าวมีแต่เงียขึ้นมา น่าเสียดายน่าเสียดาย พอเป็นยัง
ผัดไปเองเลยวะ
ย้อนลงไปไหมย้อนลงไปไหม
อย่างวะ
ไปเบิ่งกันต่อไป ไป
สาบติงเปีย
ตามไปกัน เป็นยังไงทางนี้ สมมัว
มันเป็นเงียบ เก็บไปแล้วตรงนี้
เก็บไปใส่ โอ้นี่หูอก มันเป็นรูเนี่ยรูเข้าไปเนี่ย
รูหนูอ่ะ
อันนี้ซ้ายนี่คือย้อนสิ
อันนี้ไปแล้วใช่ไหม ปี๊ดเลยว่ะ
ฮะ
เงียบ
เป็นยังไง
นี่มีงานเว้ยพี่เน่ง
อ๋อ
อีกแล้วไหนไหนไหนเคลียร์ให้
เนี่ยเก็บไป
มา สมมัวมันตึงๆมันญาติมือมันบ่
จะตกดิ
โอ้สีสุ
มันขายเปล่า
ยังสีสู
โอ้สู
เฮ้ย
ชอบขายนะถ้า
อยู่จึงได้กะอยู่ตัวเนี่ย โอ้บางทีก็ยังตกใจแล้วแม่ เฮ้ยโฉมหนามันขึ้นมา เป็นไงนี่ทราบลงไปนะอาการ
มีเก็บบ่
ไม่มีอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย ลากไปหมดเลยเหรอ
อืม
อะไรวะ
บ่มีที่
พอ
เงียยังบ่
ไม่ยัง
โอ้เงียบ่ยังหลุดอีกแล้ว หลุดสองหลังแล้ว
เคลียร์ไหมโอ๊
หยุดสองอันแล้ว ใส่เบิ่งทางเนี่ย เงียบ เงียบกริบ เงียบกริบโอ้ไปดูตรงนั้น ไปตรงมุมอ่ะ
เอ้ยตึงเป๊ะวะ ตึงวะ ตึงวะ
ตึงปะ
ตึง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 
ตึงแสดงว่ามีปัญหาอีกแล้ว
เอาละครับ หลังจากพลาดบังเมื่อสอง
เอาละครับ ใครจะโดนฝั่งนู้นไป
พลาดบังเมื่อสองเทีย
ตึงป่ะ
มาเจอของแท้แล้วครับ
ตึงเป๊ะ
นี่แหละครับของแท้
ของแท้และแน่นอนครับ
ขาดว่ะเฮ้ย
มีตัวเวทบ่
บ่มี
เอา
โอ้ยมีนี่หว่า อุ้ยลุ้นอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ไม่ยามซาพอดีวะ
หมดเอาเงาะเลยไหม
กูพันไว้ดิ
โอ้โมเป็นยังโมเป็นยัง เอาลงไว้ไหม
ยังวะ
เอา
เหลือมาซาปวด
มันก็มั่นอยู่เนาะ
เมื่อกี้ดูกี่ตัว2 3หลุดหมด
สามแล้ว
สามตัวสายตึงหลุด โอเคบ่เป็นยังเดี๋ยวเข้าไปอีกฝั่งนึงกัน ฮะ ใส่บังดูสายเข่งอิงติ่งนี่กันเนี่ย
อยู่
ถึงป่ะ
อยู่
ถึงเสือแม่งแรงเลย
นี่
ได้ตัวแล้ว กินลึกวะล่ะ
ลึกลึกลึกตัวนี้ลึก
ตัวเสือกินไม่ลึกไม่ชอบคายว่ะอมไม่เฉยอ่ะ
มิดเลยตัวนี้มิดด้าม
โอ้งามตัวงาม ตัวที่หาแล้วเมื่อนี้ หลุดไปซี่
เฮ้ย เยอะคายเหยื่อว่ะ นี่คายเหยื่ออีก
ใช่งูกินลึกกินลึก
ใส่ไปได้โอเคหมดใส่ไปได้กับหิวเอา ไหนดูตัวดิโอ๊ก
นี่ครับ
ตัวที่สี่ของวันนี้ ให้สิง่ายไปนั่นป๊อป้อม ไม่ได้ เดี๋ยว ไปต่อกัน มึงดึงขึ้นมาแล้วมันสิลงหอดพื้นหมดนะ เยื่อนะ
มันบ่ล่างเนื้อมันบ่
ขึ้นไปคุณ มีแนวดึงไปได้เนาะ สายไปทางนั้น ตรงนี้เอา
หาวะ
ไปต่อไปต่อ
ไหนวะ
เดี๋ยววนกลับมาเบิ่งเอา ไปเรื่อยๆ
บอกมียัง บอกมียัง มีเหรอวะ
นี่
บอกมียัง
เงียบอ่ะตรงนั้นนะ
นี่ยังเงียบอีกเนี่ย เงียบหมดวะ
ห่างตัวแล้วเหรอ
นี่น่าจะเงียบ ดูเห็นเลย
นี่ ปัญหาเกิดแล้วเนี่ย
ตัวไหนอ่ะ เมื่ออยู่ที่เป๊ะ
อ๋อ ยัง เฮ้ยป้อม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  มา มีปัญหาแล้ว สายคือเข่งแต่เนี่ย มึงยันเข่าลูกเลยบ่เนี่ย นี่สายตึงเลย
วะ
อ้าวมึงดูเลยตึงไม่ตึงอ่ะโอ๊ค
โอเค
ตึงไหม
ตึง
ดิดปึ้งกันนั่น อ๋อมันหลุดไปแล้วอ้าวเหยื่อใส่
ไฟไหม้
เทพใส่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยวางไว้ตรงหลุมน้ำมันเลย
มันดึงไปแน่เอาใส่เงี้ย
บ่
เฮ้ยนี่ไงเบ็ดตัวนึงไง มันล่าบอกว่าเนี่ย โอ้อันนี้ก็ตึงอีกแล้ววะ โอ้บ่ตึงวะ ปัญหามันเกิดตรงนี้ว่าปลาแท้แล้วมันหลอนน่ะ เอาเงี้ยไปกินเนี่ย เอาแต่เงี้ยไปกินซื้อๆเนี่ย เนี่ยปักไหม เหตุการณ์ปกติเบิด
พี่ก้า
แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่6ตัวที่6แล้วป้อมเนี่ย สงสัยจะมีปัญหาเนี่ยมันดึงญาติเชือกดึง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 เลยเนี่ย
หักกับหูเลยมั้ง โอเคเลยแล้วจัดให้น้ำแห้งวะ อี ดึงอย่างนั้นดิ
ตึงไหมเนี่ย ดีเลยเพ่เพ่เลย
ดีดเชือกกันเหรอ
เชือกเลย
กูคือหูว่าหูอยู่มองนี่วะ
แหละโอ๊กหย่อนไปตรงนั้นแหละ
ก็กูหย่อนนี่แหละทีแรกอ่ะ
เออโอ๊กอย่าเข้าจริงเอาเชือกใกล้มาหน่อย พอมันดึงแล้วเชือกมันตึงมันเลยปล่อย
มาแล้วครับพี่น้องครับ
มีตัวปะใส่
นี่แหละครับ
มีปัญหาบ่
มีแล้วครับ
มีปัญหาบ่
นี่แหละครับ
มีหยาดขึ้นอีกวะ
ดีดดีดดีดดึงตึงก็ดีดดีดให้เจ็บ ตึงดีดให้เจ็บป้อมจะขาดนะ
ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม
ดีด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 สายอ่ะ ดีดสายสั่นเข้าไปอ่ะ
อย่างนี้เหรอ อ๋อ
ดึงตึงก็ดีดสายสั่นเข้าไป
มึงเห็นตัวมันไป
เห็นแล้ว
มึงคือเหลียวเห็นวะโอ้ย
นี่แหละครับ
บ่ใช่ย่อยเลยตัวนี้
หายแล้วนะ ติดปากเองนั่นน่ะ เทพแค่ปากเองนะ ปลายปากเองนะ
โอ้โอ้โอ้ปากเบ็ดดี
รูดดอกครับบ่ให้มันพันนะเอา ให้มันพันเชือกได้
ๆโอ้ หลังจากที่
เฮ้ยหลุดนะป้อม
ไม่รูด
หลุดแค่ปลายเอง ปลายปากเอง
ปากไม้
เนี่ยดูเบ็ด
ไม่รูดมึงก็อย่าไปถอดดิ
โอ้ยหลุดแท้ โอ้ติดลม ตัวเมื่อกี้นี่เจียนป้อมก็ว่าย่อนใส่หูเลยว่าซ่าน
มันดึงจริงอะแหละแต่มันนี่
ไปเอาไปเบิ่งอีก
มันตึงปุ๊บมันปล่อยเลย
ขั้นต่อไปใกล้สิได้เวลากลับบ้านแล้วละโอ้อันนี้ก็เข่งอิงติ่งคือเก่า คือสุเทือ แต่ว่าสิมีตัวบ่เท่านั้นละ
โอ้ยนี่ของแท้นี่ของแท้นี่
แพ้เยอะ มีขยับไหม ดึงวืดวืดว่ะ
นี่ตัวมันเอ้ย เห็นบ่เด็ก
เห็น โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
แท้
ไปใช่ละ
เฮ้ยเดี๋ยวหายนะ
เสือกเสือกเสือกหาเสือกหาเสือก
ดึงตอนเชือกก่อน
นี่แหละครับมองมัน ไม้ ขี้เมา
ถึงเปียคือเก่า
สามเปียตรงเนี้ย
นี่เชือกมานี่เชือกมานี่ ใส่นี่มัน น่าสิมีจัก100ตัว
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้โหหลุดตัวบักใหญ่ไหม
บอกแล้ว
เบ็ดง่าง
โอ้ได้เห็นแต่ตัวมันพี่น้อง เสียดายทอ
ไม่คืนอ่ะ
ซ้ำแขนนี่เนาะ
ถ้าเราไปเล่นกับมัน
เล่นที่อะไรล่ะ มันพันอยู่
เอาบ่เป็นหยัง
ไปเอาเหยื่อมา
เสียดายหรือวะ โอ้เสียดายหยาจังหน่อยไหม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ได้เห็นแต่ตัวมันบ่เป็นหยังดอก
ดียังได้เห็น ทันไหมดิ ทันสุดยอดเลยพวกเนี้ย
โอ้เสียดายจัง
บ่ใส่อีกเลย
โอ้ย
ไปฮอดใจแล้วบุ
อย่างนี้ก็ได้
โอ้ตัวใหญ่
เอาไหม
เอา
นี่ตัวกินนี่น่ะเห็นแล้ว
ฟาดไปไกล กระปู โอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันกินไม่ลึกว่ะ
เบ็ดมันง้าง
เนี่ยวิธีมารู้ว่าเนี่ยแบบเข้าขนาดเนี้ยทุกตัวเลยอ่ะตีเข้าไปอ่ะ
นี่แหละปัญหามันน้อยปลามันกิน
แล้วมันลากลากลากเลยอ่ะ
กัดแล้วดึงเข้ารู
งัดขึ้น
เปลี่ยนหรอครับวะ ของกูเอง เสียดาย
เสียดายเนาะตัวนี้เนาะ
เนี่ยตรงนี้ดีกว่าเนี่ยแนวเนี้ยก็ แนวคันเนี้ย ยาวเลย
ปล่อยมัน พันหยาเลยเนาะ ลูกปล่อยขึ้นมากันทีแรก
ฟ้าขึ้นมาเลย
ที่แรกมันดึงหยาขึ้นเลยเนาะสาวตัวมันถึงมาเลย
ผีเนาะ
เหมือนตัวที่ยกดึงเห็นนะดึงปุ๊บปล่อยปุ๊บ
โอมนะโมตัดเสือ
ตัดเสือ
เหลือนั่นก็ตัดทรง
พรุ่งนี้
เหลือจากทรงเฮ็ดผ้าเช็ดมือ
เด็กตัวนั้นถึงมาเลย กินกับไม้แตก
ดีนะยังเห็นได้ถ่ายไว้ได้เห็นตัวมันอยู่
มึงได้ทายปะ
ถ่ายท่านพอดี ไป
แขน
เออใหม่อื่นกันต่อนี่ป้อม เช็คมึงดิ
จังกำลังกินเลยนะ
อ๋อ ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง ไปกันต่อ
นี่เป็นรูป
เออ
พี่น้องเลย
ออก
โอ้ก็ออก ใส่ไหนล่ะ ข้างในปะ ใส่ข้างในนี่ปะ ไม่มีนะ
ดูว่า
โอ้มีปัญหาแท้วะ
ฮะ
มันหายไหม
คุณนะสายเครื่องอิงติงเนาะคุณนะ
เฮ้ย
เอาเคลียร์ปัญหาก่อน
เกิดปัญหาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จะลงไปมันลมเด้ มันบ่ลงก็บ่ได้ติ
กระตุกดิกระตุกให้มันแบบเข้าปากทีงี้
เฮ้ย อันนี้ มัน
โอ้นั่นนะเดี๋ยวเห็นตัวแล้ว
กดทางนี้เลยป้อมกดทางนี้เอาขึ้นทางนู้นเลย
ดึงเสือกข้างนั้นเลย
เดี๋ยวจะเชือกจับตัวแบกเยอะมาเลยไม่รู้จักเชือกเกาะ
นี่
เอานี่
ตัวซ้ำนี่มันบ่หลุด
ตัวใหญ่ผัดรุดเนาะโอ้เสียดายครับว่า
กินลึกเนี่ย กินลึกเลยเนี่ย
ไป ก็เป็นทางพี่เลย
อยู่บนเขา
ปิดฉากไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันอีกที่หนึ่งอยู่เทิงพุ่นละ อยู่ฟังพุ่นละ ได้กันมา 6-7 ตัวเมื่อนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่
เขาขอไปเก็บแล้วเขาไปอยู่ที่รถกันเลยเขาไม่มา
เดี๋ยวล่ากัน ด้วยบรรยากาศท้องทุ่งนา นี่ละไม้เด็ดของเฮา สวัสดีครับ